เอาเอียดตรงนี้เต็มคอ
นั่นเลยเจือไปติ๊บ
Sorry ass DJ.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้บังเอียดก็จะมาจัดหนักให้น้องๆนะครับวันนี้บังเอียดก็บวชแต่ว่าน้องๆทักมานะครับบอกว่าอยากเจอ ไหนอะคนที่อยากเจอบังเอียดบังลิกมา เปิดตัวเร็วมาก่อนมา เราจะอัดกันหน่อยเดียวนู่นทุกคน นู่ บังลิกครับทุกคน อยากเจอบังเอียด บังลิกยกมือก่อน เดี๋ยวรู้เรื่องนี่แต่ว่าไม่รู้ว่าได้พระกันไหมนะครับทุกคน ฉะนั้นก่อนที่จะไปเลยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยว่าวันนี้บังเอียดจะได้อัดตามสมชื่อไหมโอ้โหเสียงตัวนี้มันดุเดือดมากทุกคนไปรบ
กันเนี่ยนะก็คนหลาย
เกือบถูกนะพี่บังนะ
มันเหลือจะจงจะตีเล็กดี
เจ็บพี่เกี่ยว 3 เม็ดคือเราให้เขาก่อนทุกคนยังไม่สอน ยกยก เร็วนะเร็วนะ ว้าว มานะ หายแล้ว ว้าว
เดี๋ยวว่า
ลงน้ำลง เอาลงที่
เข้า
บอกแล้วถ้ายนไม่เข้ามันถือได้
เรื่องราวแต่โจ ทีมนี้เกตนักปีน
กูตายแล้ว
เล่นพี่เล่นล้นล้น
โอ้ยนักเอกก็เอา
นักเอกเอาแล้ว
นั่นแหละลูกเพื่อน
เราไม่ตัดออกเลย คนเดียว โอ้ยเช็คตรงนี้ บอกแล้วเวลากินได้มาด้วย
เฮ้ยเล่เร็วเล่เร็วเล่ไล่แล้ว
คนเดียว
ไล่แล้วแล้ว
เลยจานจังเลย
ว้าว แล้ว เฮ้ย
มั่งไม่เอาเลย
บางเกต
ทำมันนั้นเลยมั่ง
มันต้องไม่มันต้อง
เอาเก้าก่อนพี่เก้า
ตี
แปดแปดเก้าแปด
ตีนะตีนะตี
ตีตัวได้นั่น
ยกไปต้า
คนเดียวโอ้ ว้าว
ไม่ก็เรียนด้วย
ว้าว
ให้มาได้วันหลา
ว้าว
นี่
วันนึงเดือนนึงมา
นี่ก็เลขหลานี่เบกนี่เชียวเบ็ดได้ไล่หน่วยอัน
อ๋อตายจริงนู้บ้าจริงนู้เขาตายช้อนแล้วดู อ๋อพาไม่ได้ทีหลังจะไม่พา
ที่กับประมาณอยู่ตอนนี้
นี่ ต้องมาตายตรงนี้ต่อจากตัวเดโจตำลังตัวดี
ตายจากกองจริงแล้วอ่ะ
ตัวให้กองนี้กัน
โอ้
นั่นเลยว่าเบกเวกองนี้ ต้องอาทิตย์กองนี้ด้วย
โอ้ยหล่อท่วมลูกนั้นมึงหล่อ
เอาลาเล็กบอก
ไม่คว้าบางเย็นนั่นนะ
ไม่ได้เลยเพราะความมันได้แต้มเลย
มันมีคนนะมันตัก
บ้านอยู่หน้าเลยเว้ย นี่อยู่หน้าบ้านเลยเว้ย
นั่นเราบอกสวยไหมพี่ ไม่เอานะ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 
ฮะมันใส่ออกทีเดียวแหละเบา
มันมือเลยเนี่ย ลูกนี้ไม่ต้องแรงเลยนะสวยนะพี่นะ จริงๆนะสวย ลงไปได้นะเพื่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังเจอยังกู
ไป
ไปรับไปรับ
โจ ไปบุญพินนั้น
เอา ยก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 
อนุ
เราเก็บ3นะพี่เดียววันนี้เรารอบนี้เก็บ3ด้วยคนเดียวยกยกยก โอ้ ว้าวว้าวว้าว
38 จดด้วยดีติดบล็อก
ไม่ให้แจ้งเกิดคนนี้ เขาเพ่เลยไม่พื้น
38 จด
คนเดียวคนเดียวคนเดียว เออมา
บอกมาบอกมา
ออกมาดิครับมา
ทุกหน่วยนั้นอร่อยจด
รอยช็อต13แล้ว
นำ
คนเดียวนะจันยกยก
ได้ได้
ว้าวเสียดาย
ไอ้เบานั่งเฉย
เออ
เที่ย
เอา3-1
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้
เกีย
นี่คอด
ไปพี่ด้วย ไงพี่
ไอ้เรื่องขนาดนี้
เฮ้ย
เดียวเดียว
การโยนด้วย ไปปรับไม่ได้ทีนี้ปรับไม่ได้ นั่นคือ
ไอ้เบา
ไม่ต้องวอร์มเลยพี่บ่าวเลย
เล็กความเล็กความ
เลย หัวจัน ทันมาแต่หน่อยติดบล็อกนี้ ทันมาแต่หน่อย
ว้าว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  ว้าว
หล่อที่โยนเลยไม่เห็นก็ได้นี่
อะไรอย่าเด็กกูไม่ได้ไปจูบังกงเลยอยู่ในนั้น
ล่าเสียดายนะเต็มกล้องเลยนะออกออกออก เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
ไม่กว้างเดี๋ยวกว้างกับดังเน็ต กว่าบก
พี่ ติดบล็อกมันนี้ เล็กไปเล็กผมไม่ได้ปลาใดมา ตีดอกน้องๆเลยไว้ตีดอก ออก พี่ย้ายเขาขึ้น
ยิ้วโดยบน
เปิดทุบเลยพี่
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวเฮ้ย
แบบนี้ มึงหนาอยู่แล้ว
ระวังนะระวังนะมึงจิ๋วหยอดนะ
ไม่หันยอด น่า
ไม่หันยอด
อ่านได้หยดมาได้เพเลยไหม รวยบางไปยกให้บางลิกไป พอได้ ลอยพี่ยกเลยพี่ ลอยพี่รวย ออกมาสิมาสิครับ มาสิครับ
โอ้ยร้อยหลาวร้อยหลาวเยอะเว้ย
ลอยพี่รวย
ร้อยหลาวเยอะเว้ย
มาสิครับมา
ไม่ได้นะอีกเดียว
เอาบี้ก่อนบี้ก่อนทำให้ก่อนพี่ คนเดียวคนเดียวยกเลยจัน สวยเลยพี่ มาสิครับมาสิครับมาสิครับ ลงเพนี่
ร้อยหลาวเยอะเว้ยร้อยหลาว
เจ็ด
หันลุยจังวะ
เลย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 อร่อยอร่อย
โอ้ ดูเดือดนะฝั่งนู้นนะ นี่ใช้ไม่ได้ก็ไม่ดี
ไม่โดนมันเล่นบ้างอ่ะ ลูกดูนะนี่
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
ลูกกันแน่ลูกกันแน่
อะไร ยาป่าไปคืนละมึง
ต้องมาเลยแล้วอ่ะ
ตามมา
ดีมั้งอีกไง
มันค้างอยู่ เอายก
แกสู้ไม่ได้แกบัวเองมั้ย
มาเอา โอ้ยทั่วอันดับเงินล้วนจม
จมใต้เน็ต
นั่นเอง
ตามมาตามธรรมชาติเรา
แต่ว่าทั้งหมดอารมณ์อยู่
หน้าธรรมชาติ เล่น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 
โอ้ยลงมาเลย
จัด เกือบเลย
ต้องวัดต้องวัดเดียวเดี๋ยวตาลูก ตามไม่ได้ตาม
เจ็ดดี
มัน เลยก็โม้เวลาได้ลูกน้ำทำไมเนาะ คือตามเลย
โอ้ย
เร่งสูงกับเร่งขวา
อะไร
ตอนมั่งหลายไม่ได้
ไปเลยพี่นุ๊ก
เงียบ
โอ้ย
เงียบเลย
เก็บเก็บเก็บ สวยเล่นยกยก มั่งเอาเอาเลยมั่ง โอ้ย อันตั้งเงียบลาบ้างหือ ได้ได้
ว้าว
เอาไป ไม่ว้าวไม่ว้าว
ว้าว
เอาเอียดตรงนี้เต็มคอ
นั่นนั่น
เลยเจือไม่ปี
เดี๋ยว โม
ไม่ใช่ว่าบ้านอยู่
ไม่ต้องดู
โอ้ลูกพนังเต็ม มาเนี่ยผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
วัวเลยเพื่อไอ้เล็ก นรกมีจริงมึงไม่เชื่อ
เที่ยวกับบทแต่งวิจารณ์
ไม่ต้องเล็กกันเลย
เออปนันนี้ปนันนี้ ปนันนี้เออ
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
เออเออ
เร็วลุกเลย
เกม บ้านละบ้าน ได้เลยเลย
วันนี้เร่งอ่ะ
แกก็แพ้ไป